รายงานผลบั้งไฟบ้านคุ้ม วันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพชรสุพรรณ ทำเวลาได้ สามร้อยหกสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที ผ่าน วิศวะการบิน ทำเวลาได้ สามร้อยสิบ วินาที ราคาช่าง สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ วินาที เจ้า ฟ้าใหม่เสือโหย ทำเวลาได้ สามร้อยสี่สิบห้า วินาที ราคาช่าง สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ วินาที ผ่าน กอดก้อนเมฆ ทำเวลาได้ สี่ร้อยห้า วินาที ราคาช่าง สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ผ่าน สามก๊ก ทำเวลาได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วินาที ราคาช่าง สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ วินาที ไม่ผ่าน แกแดหนึ่งบวกเจเจฟาร์ม ทำเวลาได้ สามร้อยยี่สิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วินาที เจ้า เก่งเจริญ ทำเวลาได้ สี่ร้อยสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน มหาเทพหำแหล่ ทำเวลาได้ สามร้อยห้าสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบห้าถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า วินาที เจ้า โชคสมพรยุคใหม่ ทำเวลาได้ สี่ร้อยสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน จันดีเบิกฟ้า ทำเวลาได้ สี่ร้อยสามสิบสอง วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ วินาที ผ่าน สอธนา ทำเวลาได้ สี่ร้อย วินาที ราคาช่างไม่มี เทพทัพหลวง ทำเวลาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ไม่ผ่าน เบิร์ดอาก้า ทำเวลาได้ สี่ร้อย วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ วินาที ผ่าน จอเจริญสุข ทำเวลาได้ แปดสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ วินาที ไม่ผ่าน บุญพลา ทำเวลาได้ สองร้อยหกสิบ วินาที ราคาช่างเปิดราคาเดียว สามร้อยยี่สิบ ไม่ผ่าน ก้าวเจริญฟาร์ม ทำเวลาได้ สามร้อยเจ็ดสิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน สราชวงศ์ สี่ร้อยสามสิบ วินาที ราคาช่าง สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ วินาที ผ่าน สามเทพยุคใหม่ ทำเวลาได้ สามสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบห้า วินาที ไม่ผ่าน สิงห์ขนองนา ทำเวลาได้ สามร้อยแปดสิบแปด วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อย ห้าสิบห้า วินาที ผ่าน โกวิทเบิกฟ้าทำเวลาได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบห้า วินาที ไม่ผ่าน หนุ่มเมืองศรีทำเวลาได้ สามร้อยเก้าสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ วินาที ผ่าน นครขังใหญ่ทำเวลาได้ สามร้อยสามสิบ วินาที ราคาช่าง สามร้อยยี่สิบ วินาที ราคาเดียว ผ่าน เพชรอาริยาทำเวลาได้ สองร้อยหกสิบห้า วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบ วินาที ไม่ผ่าน ฝนทองทำเวลาได้ สามร้อยยี่สิบ วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบห้า วินาที ไม่ผ่าน เกเรสองบวกทอสมพรทำเวลาได้ สองร้อย วินาที ราคาช่างเปิดที่ สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ วินาที ไม่ผ่าน